มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม
มายังภันเต
นะโมนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายท่าน
ว่าตามผมนะครับ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง อาสาวะ ขยาวหัง โหตุ พวกข้าพเจ้า ยินดีให้ทาน ของทานจากพวกข้าพเจ้า ได้มาแล้วด้วยความบริสุทธิ์ ขอพระคุณเจ้าจงรับ ของทานจากพวกข้าพเจ้า เพื่อเป็นประโยชน์และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาบุตรธิดา สามีภรรยา เจ้ากรรมนายเวร จงทราบด้วยญาณวิถี อนุโมทนาบุญกุศล จากพวกข้าพเจ้า ที่อุทิศให้แล้วนี้ ไปสู่สุคติ สมความมุ่งมา่ปรารถนา ตลอดทั้งพวกข้าพเจ้า ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ หายจากทุกโศกโรคภัย ก งานสิ่งใดการเงินสิ่งใด ก็จงสำเร็จจงสำเร็จ โดยเฉพาะในหลักธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ขอพวกข้าพเจ้า จงมีดวงจิตดวงใจ เห็นศีลเห็นธรรม ในภพชาตินี้เถิด
สาธุ อันนั้นทาน บัดนี้ทำบุญ อยู่พาทำบุญมาพาทำบุญ คันบ่พาทำบุญโยมบ่ได้ทำบุญรับศีลแล้วก็ผิดศีลตัว ทำทานกล่าวไปแล้วใส่บาตรไปแล้ว นั่นของทานสำหรับกายทำบุญสำหรับใจ อาหารใจรักษาใจ ยารักษาใจ ก็คือลม ยกมือใส่หัวมือซ้ายวางบนตักมือขวาทับมือซ้ายหลับตาเบาๆปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้างแล้วนั่งทำบุญ นั่งเบิ่งบุญ เบิ่งลมเข้าลมออกบุญอยู่นำลม สมควรแก่เวลาแล้ว ถอนสติออกฟัง คำว่าทำบุญทำทานอยากให้เข้าใจเรื่องทำบุญกับทำทาน ทำบุญ อาหารกายทำทาน ทำทานอาหารกายทำบุญอาหารใจ ในตัวของเฮามีกายกับมีใจ เป็นตัวคน ที่ตัวเฮาที่แท้จริงคือ ใจ สังขารร่างกายนี่เป็นของ คุณพ่อคุณแม่ สังขารร่างกายบ่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตาย สังขารร่างกายก้อนนี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาด นั่นความจริงของพระพุทธเจ้าเห็นตามความจริงของพระพุทธเจ้าบ่ คนในโลกนี้เพราะขาดการเบิ่งใจ ใจบ่มีสมาธิใจบ่มีปัญญาเลยไปหลงร่างกายว่าของกู จึงเที่ยวปกป้องปกปักรักษาบ่ให้เฒ่าบ่ให้แก่บ่ให้เจ็บบ่ให้ป่วย บ่ให้ล้มบ่ให้ตาย เห็นว่าล่ะโควิดมาแล้วย่านกันว่าท่าน เป็นอย่างก็ย่านเตรียมไว้เตรียมไว้ แนวย่านบ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ย เรา ยาบ้า โควิดยังมีแนวรักษา เรากับยาบ้าผู้มีรักษา ยังกินตัวใดยังติดยังหลงฆ่ากันตีกัน ปล้นกัน ไปเบิ่งเพราะผิดธรรมของพระพุทธเจ้าก็อยู่ในเรือนจำ เมืองไทยเมืองพุทธเพียงจะเป็นทั้งสั้น ยังพอได้อยู่สะดวกสบายนะ ไม่ต้องมีดอกทหารตำรวจมันมีศีลธรรม ไม่เปลืองงบประมาณของประเทศชาติ สิ่งของว่างไว้ใส่ก็ยังเมิดว่าได้มาเฝ้า เฝ้าแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่มาถือปืนจ่ออยู่ปานนั้นยังปล้นจี้ได้ มาจากไส ผมอยากจี้บ่มีศีลธรรม โลภ อยากได้ของเขาหาบ่เป็นได้ของเขาปล้นจี้ฆ่าตี เรือนจำมีตัวใดเต็มหมด นั่นที่เมืองพุทธเป็นกัน บ่มีปัญญาก็เพราะบ่ทำบุญ พิธีกรรมนิดหน่อยจุดธูปจุดเทียนถวายสังฆทานรับศีล กรวดน้ำ เฮ็ดแนวผิดแนวเพี้ยนไป นั่นเห็นบ่เที่ยวทางเวิงเหิงไหลมันติดคำเมาตะพัวบักว่ามันติดซ่าคำทางมุ่นนั่นละพัวบักว่า แทนที่จะเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพาน <laughs> เอ้ยเมื่อกี้ก็ก้าวปรารถนาเอา กินข้าวได้ปรารถนาบ่ล่ะ คือบ่เห็นปรารถนาให้กินข้าวอิ่มข้าว นั่น ก็ผู้มีปัญญาแต่แล้วเพราะว่าบ่ได้รู้จักบาปกับบุญบ่รู้จักทานกับ บุญ ทาน สำหรับทานสำหรับทานในสังขารร่างกายแข็งแรงทานข้าวทานน้ำทานสิ่งทานของเครื่องนุ่งเครื่องห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค มันเรียกว่าปัจจัยสี่ <coughs> สำหรับร่างกาย แต่สำหรับใจมีอย่างเดียวคือลม <coughs> นั่นอาหารใจ อยากมีอย่างอยู่นี่รอด ทำมาหาเลี้ยงชีพทำการทำงานด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมก็มีลม นะอันมีลมก็มีบุญบุญย่อมรักษาผู้ทำบุญบ่ให้ตกทุกข์ได้ยาก นี่ ลูกหลานเฮ็ดด้วยบุญนี่ ตั้งแต่พอผมตัวมาคุณพ่อแพทย์ใบ ลูกเป็นหลานมากกับน้ำห้อยของพ่อ แต่พ่อแพทย์ใบกับน้ำห้อยหลวงปู่ใหญ่ เป็นวัดถวายที่ดินเป็นหน่อยว่า เฮ็ดเป็นวัดเป็นว่า คุณพี่เลิศคุณประเสริฐลูกเต้าหลานเหลนก็เฮ็ดคือกันจะไม่เทม ต้องการความสุขต้องมีศีลมีธรรม ผู้เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมสร้างบาปสร้างกรรมมาอยู่นำบ่ได้ มหาตะไลกับเขาหนีเองหรอกโอ้ยไปอยู่บ้าน พี่น้องต่อพญาเซียนบ่ได้กินเหล้าบ่ไปหรอกทำงานบ่ได้กินเหล้า แต่กินก็มาเป็นแนวอื่นเด้บ่แม่นเรากินเหล้าเมาอย่างเดียวนี่ เมารักเมาโลภเมาโกรธเมาหลงเมาอย่างตัวที่เป็นลืมโตลืมบาปลืมบุญบ่จักบาปจักบุญทั้งตัว ว่ามันคนเมาเหล้าบ่ที่แรกสาเหตุจาก เต็มอยู่ในเรือนจำมัน โอ้ ยยึดถือจุดนี้ ถ้าไปเทียมจุดนี้ ออกตนญาติโยมลูกหลานจะว่าลูกหลานแต่บวชเรียนเขียนอ่านมา หลายคู่หลายคน ลูกผู้ใหญ่ก็ได้บวชจนได้มีครอบมีครัวยังได้บวชก็มาได้ปฏิบัติธรรมก็จังโลกก็ได้บวชต่อมาอีก เพื่อสาย เพื่อคลายสายศีลธรรม ตัดแนวอื่นตัดขาดตัดบัวตัดบ่ขาด นั่นอันนี้คือกันแล้วก็ทิมเด้ก็มีเสื้อสายมาแล้ว ยังใหญ่อยู่ดิ ตัดบัวแล้วยังเหลือใย นั่นเป็นเครือข่ายสายศีลธรรมให้ยึดจุดนี้รอด มันมีความสุขจุดนี้บ่เดือดร้อนบ่วุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่าง ตะกี้ตะก้อนก็หายามาเซ็นปูน ตั้งรวมศักดิ์รวมเสกไปเปิดด้านใส่ยาใส่เยอะเก็บยาอยู่ปุ่นปัจจุบันนี่ก็มีอะไรแน่มุ่นี่ใหญ่ไปไหนมุ่นี่ บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก ยึดจุดนี้ พอเพี้ยนแล้วยึดจุดนี้บ่ต้องมีพิธี พิธีอย่างเห็นนะพอแห้งมีอยู่กับความเชื่อมั่นเพิ่นแล้ว นะ อันนี้อยู่กับใจนี่กันใจเชื่อมั่นทุกอย่างเป็นไปหมด กันบ่มีความเชื่อมั่นสวดลงไปหมดมือเท่ากำก็คือเก่านั่นล่ะ เพราะฉะนั้นจะให้เข้าใจเรื่องทำบุญกับทำทาน เดี๋ยวนี้มันเหลือเฟือแล้วเรื่องทำทานจนพระสงฆ์เพื่อได้ <coughs> เมื่อนายเก็บสิ่งเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่เมียนสิ่งเมียนของ ตะกี้จะเอาเครื่องให้ถวายหลวงพ่อจักจะได้เครื่องจักไปใส่หมด กล้องถ่ายรูปกล้องนั่นกล้องนี่เพื่อให้เก็บประวัติแนวนั่นแนวนี้ ตะกี้เครื่องหิวไปสวดมนต์บ้านนั่นมานี่เพราะเราใส่เสียงไปนะ จักจะได้เครื่องจักว่าไปใส่ไป หาหมาคุณก็บ่เห็น <coughs> นั่นพระสงฆ์ขี้กาดขี้เกียจขี้ข้านมันก็เปลี่ยนไปแนวใหม่เปลี่ยนไปแนวใหม่เปลี่ยนไปแนวใหม่ขี้ข้านขี้ข้านเมียน เดี๋ยวนี้ใส่เครื่องน้อยๆก็ได้หมด <laughs> เพราะฉะนั้นให้พ่อเรื่องทาน ประกันทำบุญ ทำมาแรงมาจะพากันเล่นกันหัวกันเพิดกันเพิดเขาทีนั่งสมาธิภาวนา บ่ได้ซื้อจากบาทกันออกหนีจากบ้านไปยังไปนี่เสีย ไปติดหมู่ติดพวกก็เสีย ส่วนกินเหล้ากินยาส่วนเล่นนั่นเล่นนี่ ส่วนลูกส่วนหลานเขาที่ห้องพระวันศีลวันพระนี่สำคัญหลายตัว มื้อนี้วันพระเราเลิกลูกหลานเข้ามาแต่มากินหยังมาเลี้ยงกัน มันนั่งสมาธิจัก1 ชั่วโมงนะ ก็ว่ามึงรู้ป่ะ กูได้ไปจากนั่งจ้าง แต่ว่ามันเห็นศีลเห็นธรรมเห็นบุญก็จะเฮ็ดไปเองดอก เดี๋ยวนี้พอมีพระสอนเคยคนทำบุญ ว่าจักว่าบุญเป็นตั้งใด นะก็เพราะขาดการทำบุญบ่มีสมาธิบ่มีปัญญาก็เลยบ่จักบาปเป็นจังไดบุญเป็นจังได ผลทั้งของไปพระลำบากก็ว่าบุญ เห็นว่าไปคนละทางเลยที่แบบ บุญก็คือมันเบา ขนของไปยุงวันถึงนั่นพระ หลายพอแห้งแล้วผู้ใดเอาไปเอาไป ให้พากันทำบุญจุเฮียน อธิษฐานจิตใจมึงดูรูปเหมือนพระพุทธเจ้ารูปเหมือนครูบาอาจารย์ไม่เหมือนตัว ที่ว่าอรหังสัมมาอิมินาแต่นี่จังบ่ได้ กินได้หยังเขา เศร้านี่ก็ไปบ้านน้องตะแบง ออกภาษายาวๆก็ได้อรหันตมาจากคน เมืองไทยเมืองพุทธเมืองไทยเมืองพุทธ จะจังไหนจะเอาหยังไปน้ำเมียนท่านบ้านตองเขาน้ำโภชนาอาหารลำด้วยสวยงามเอาไปน้ำได้บ่ กองมุนี่ ของโลก ได้ไปหยังล่ะใจอ่ะได้ บาปกับบุญกันเทศบาปบาปกับพาใจไป กันเทศบุญ บุญกับพาใจไปไปใส่สวรรค์นิพพาน พระพุทธเจ้าสอนให้คนเฮ็ดคนทำได้ให้ทำบอกให้ทำคนบอกว่ายังพาทำอีก เดี๋ยวตั้งไหนอีก หาแนวอื่นได้มีความสุขว่าแต่ไม่ได้เดือดร้อนตัว เนี่ยเบิ่งลมหายใจก็ออกสุขแต่ใดยังยิ้มใจสุขแต่ใดได้เฮ็ดโดนแต่ได้ยิ้มใจสุขใจ ว่าได้คับแคบบ่มีผู้มาญาติบ่มีผู้มาแย่งเอา นั่นให้เข้าใจตามนี้จะให้ทำบุญ เพื่อนาบุญกุศลเราเพื่อนโยมลูกหลานอาราธนาหลวงปู่หลวงพ่อพระเจ้าพระสงฆ์มา <coughs> รับของท่านที่บ้านที่ช่องเป็นบุญกุศลเป็นบุญกุศลส่วนนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษาตนโยมลูกหลาน พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยการงานการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด นั่นสาธุสามเทียนนั่งไป ออกเคยว่าสาธุ ฟังโอวาทธรรม รับพรของพระเจ้าเราก็สาธุสาธุสาธุอนุโมทานิ เมืองลาวก็เจ้าสีแท้ ก็เจ้าถือได้ขังไว้เมืองลาว บ่ใส่ผ้าถุงบ่ให้เข้าวัดบ่ใส่ผ้าถุงบ่ให้ใส่บาตร ไปเที่ยวเล่นไปเมืองลาวบ่จักประเพณีก็เจ้า ไปบ้านเจ้าของว่าตันเฮียนก็ไปเฮียนก็ไป ขาบก็ไปเลิกก็ไปกางเกงอ่ะ โลกา
เวนิโม โต สัพพสันตาภวาสิโตสัมภเวรมติกันโต เน ปุโตจตุวังภวะสัมปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินัสสตุมาเตภวันวันต โย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พาลัง
อรหังพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เออ ออกหลายคนเลยละดองกะมาติ ดองในละเอียดกะมา เอามาพี่หมอของหลวงพ่อ รู้จักหลวงพ่อกี่โลกกี่เดือน รู้ทากินอยู่วัดพวกเขาเฮ็ดเวียก เลยให้กินอย่างคนบ่เฮ็ดเวียก